สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวอย่างร้อนวันที่สิบสามเดือนมิถุนายนปีสองพันยี่สิบสามนะครับ เมื่อวานนี้ในพื้นที่เมืองสกายมีกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นที่อยู่ในเมืองนะครับกับพี่น้องชาวบ้าน ได้ยินข่าวว่ากองกำลังทหารมินออนไลน์จะเคลื่อนขบวนเข้ามาในพื้นที่ภาคสกายนะครับเพื่อจะเปลี่ยนฐานที่อยู่ใหม่ แต่กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นพร้อมกับหัวหน้าใหญ่กำลังเดินทางตามท้องตลาดพร้อมอาวุธปืนครบมือ เพื่อจะไปสกัดกั้นทหารมินออนไลน์ที่จะเข้ามาในพื้นที่ภาคสกายนะครับก็เลยมีการวุ่นวายกันเกิดขึ้นเช้าของวันที่สิบสองของเมื่อวานนี้ทำให้พี่น้องประชาชนที่กำลังขายของอยู่ต้องอพยพออกไปจากพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินออนไลน์กำลังจะเข้ามาในเมืองเพื่อจะย้ายฐานไปอีกฐานหนึ่งนะครับแล้วจะผ่านมายังเมืองสกายนะครับก็เลยมีการวุ่นวายกันเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ หลังจากนั้นกลุ่มปกป้องประชาชนต้องไปเฝ้าเวรยามตามหัวเมืองต่างๆเพื่อป้องกันทหารมินออนไลน์จะเข้ามาในพื้นที่นะครับเมื่อวานนี้วันที่สิบสองในช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆมีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินออนไลน์ พร้อมรถขบวนอาวุธครบมือเพื่อจะย้ายฐานนะครับก็เลยมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนใช้โดรนสอดส่องดูทหารมินออนไลน์ที่จะเคลื่อนขบวนเข้ามาในพื้นที่เมืองสกายนะครับก็เลยมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณหนึ่งชั่วโมงทหารมินออนไลน์เข้ามาในพื้นที่ไม่ได้นะครับก็เลยถอนกองกำลังออกไปจากเมือง หลังจากนั้นกลุ่มปกป้องประชาชนยังใช้ อาร์ พี จี ปืนใหญ่ยิงใส่พวกมินออนไลน์ให้ออกไปจากพื้นที่นะครับแต่ยังไม่ทราบว่าทหารมินออนไลน์ได้รับบาดเจ็บไปกี่คนนะครับตอนนี้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในเมืองต่างๆต้องอพยพหนีกันเป็นบางส่วนนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินออนไลน์ใช้ปืนใหญ่ยิงตอบโต้กลุ่มปกป้องประชาชนเป็นระยะระยะนะครับได้ยินเสียงระเบิดอยู่ทั้งวันเมื่อวานนี้ในพื้นที่เมืองสกายวุ่นวายกันเกิดขึ้นหลายพื้นที่ด้วยกันเนื่องจากกลุ่มปกป้องประชาชนไม่ยอมให้ทหารมินออนไลน์เคลื่อนย้ายฐานเข้ามาในพื้นที่เมืองสกายนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ทางรัฐฉานภาคเหนือแนวชายแดนรัฐกะชินนะครับใกล้ๆกับเมืองกดไข่ ทหารกะชินกองพันที่สี่บอกกับผู้สื่อข่าวว่ากองกำลังทหารมินออนไลน์ใช้รถบรรทุกประมาณสี่คันเข้าไปในพื้นที่รัฐกะชินนะครับก็เลยมีการสู้รบกันเกิดขึ้น ในช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆของวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาทำให้ทหารมินออนไลน์เสียชีวิตไปประมาณ สี่ นาย บาดเจ็บอีกหลายนายด้วยกันครับทหารกชินบอกว่าทหารมินออนไลน์เข้ามาใกล้กับฐานทหารกชินที่กำลังเฝ้าเวรยามอยู่ในพื้นที่นะครับก็เลยมีการสู้รบกันเกิดขึ้น แต่ทหารมินออนไลน์ไม่ยอมถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่ตั้งปืนใหญ่สู้รบกับทหารกชินอยู่ในพื้นที่นะครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาจนถึงวันที่ สิบสอง กองกำลังทหารมินออนไลน์เรียกกองกำลังเสริมทางอากาศเข้าไปในพื้นที่นะครับก็เลยยิงจรวดลงไปหลายลูกด้วยกันครับ
ဟမ်
ทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะครับแต่ทางกชินประกาศเตือนพี่น้องชาวบ้านให้อยู่ระมัดระวังด้วยนะครับเนื่องจากทหารมินออนไลน์เวลามีการสู้รบกันเกิดขึ้นที่ใดชอบใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีอยู่บ่อยครั้งนะครับในพื้นที่รัฐกชิน
ဘယ်နှ စီးလဲ သုံးစီး လားနော် တွေ့ရ သေးလား ဘယ်မှာလဲ ဟုတ် ပါတစီ မဟုတ် ဘူး ဒါဟို ထိုင်း ထိုင်း
เริ่มจะดุเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง
ဟိုမဲဆောက်မြို့ဘန်ကောက် ဆင်းလာလား
เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐคาเลนีนะครับเมื่อเช้านี้ในช่วงเวลาตีสี่กว่าๆมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดในเมืองมาเซยนะครับ กลุ่มปกป้องประชาชนเข้ายึดสถานีตำรวจที่ตั้งอยู่ในเมืองนะครับแล้วมีทหารหรือตำรวจมินออนไลน์ที่อยู่ในสถานีเสียชีวิตไปประมาณสี่นายร่วมกับผู้พันอีกหนึ่งนายนะครับส่วนมากก็ได้รับบาดเจ็บกันเกิดขึ้นมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะทหารหรือตำรวจมินออนไลน์ที่อยู่ในสถานีหลบหนีออกไปจากพื้นที่แต่กลุ่มปกป้องประชาชนเข้าไปในสถานีตำรวจมินออนไลน์เอาไฟจุดเผาไหม้จนหมดนะครับแล้วยึดอาวุธปืนหรือปืนใหญ่พวกมินออนไลน์ออกมาอีกด้วยนะครับ หลังจากนั้นทหารมินออนไลน์ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาในพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะครับแล้วเข้ามาบินไปบินมาเพื่อจะมาป้องกันสถานีตำรวจตัวเองที่อยู่ในพื้นที่นะครับแต่ทหารมินออนไลน์ที่อยู่บนดอยใกล้ๆกับเมืองมาเชยใช้ปืนใหญ่ลงมาใส่ในเมืองไม่ต่ำกว่า สามสิบ ลูกของวันนี้ ทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเมืองมาเชย ต้องวิ่งหลบหนีเข้าไปในหลุมที่ขุดไว้นะครับเนื่องจากทหารมินออนไลน์ที่อยู่เนินดอยยิงปืนใหญ่ลงมาช่วยพวกพ้องตัวเองที่อยู่ในเมืองมาเชยหรือรัฐคาเลนีนะครับ หลังจากนั้นทหารมินออนไลน์ใช้เครื่องบินขับไล่บินไปบินมาแต่กลุ่มปกป้องประชาชนต้องถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่ในช่วงเวลา สิบโมงกว่าๆของวันนี้กลุ่มปกป้องประชาชนบอกกับผู้สื่อข่าวถ้าเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินขับไล่ทหารมินออนไลน์ออกไปจากพื้นที่จะบุกเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากสถานีตำรวจในเมืองมาเชยมีกันหลายสถานีด้วยกันนะครับแต่ทหารมินออนไลน์ตอนนี้กำลังใช้เฮลิคอปเตอร์บินไปบินมาอยู่ในพื้นที่กลุ่มปกป้องประชาชนต้องถอนกองกำลังออกมาอย่างเร่งด่วนใช้เฮลิคอปเตอร์โจมตี หรือทหารที่อยู่เนินดอยก็ใช้ปืนใหญ่ หนึ่งร้อย ยี่สิบ มอมอ ประมาณ สามสิบ ลูกนะครับยิงเข้ามาในเมืองทำให้มีไฟไหม้เกิดขึ้นพี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บล้มตายกันไปหลายคนด้วยกันครับบางคนก็ขุดหลุมไว้ใต้ถุนบ้านนะครับ เนื่องจากทหารมินออนไลน์ใช้ปืนใหญ่ยิงตอบโต้อย่างหนักในพื้นที่นะครับตอนนี้ทหารมินออนไลน์เสริมกำลังทางอากาศหรือทางภาคพื้นดินจำนวนมากไม่ต่ำกว่าสามร้อยนายเพื่อจะเข้าไปช่วยเหลือพวกพ้องตัวเองที่อยู่ในเมืองหรือในสถานีนะครับเนื่องจากผู้พันเสียชีวิตไปหนึ่งนายที่อยู่ในพื้นที่รัฐคาเลนีนะครับยังไงค่อยติดตามกันต่อนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ